สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้ก็ว่าบรรยากาศก่อนซ้อมเนาะอาจารย์สัน
โอ้ฝน
อาจารย์สันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดหยัง
โอ้ยทางน้ำครับทางน้ำนะครับ
<laughs> น้ำมันเป็นหยัง
ฝนตก
ฝนตกบ่ ตกแห้งบ่หุ่นไม่ตัดเราเฮ็ดหยังวะหุ่น
เอามันออกงานจริงเลยเหรอ
ฮะ
เอามันออกงานจริงเลย
บ่
เดี๋ยวผมก็ต้องเด่นครับต้องลุย
แม่นบ่ครับ มันก็ลุยเนาะขาลุย โอ้เป็นจังไดความรู้สึก
ต้องเถอะ
<laughs> ฝนตก
พี่น้องหนาว
นี่หนาว
เออ
โอ้มันอยากกลับบ้านนี่เนาะ
ให้เฮา เฮาก็ถือว่าโอกาสเฮาเป็นถือว่าได้ออกงานจริงในแบบนี้
เออ งานจริง
งานจริงเฮาฝนตกแห้งมาแล้วเฮาก็ต้องเรียนนี่ เอาจนเด่นมาได้พุ่นน่ะเนาะ
เออเนี่ยเนาะฝนใหญ่ปอกปอก โอ้ยคัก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 วันนี้สันเรากางห่มเต้นอย่างเดียวนี่ครับพี่น้อง กางให้บักอย่างดีเลย กันสาดกันหยังเราเฮ็ดให้ดีดี
เป็นตาได้ซื้ออยู่บ่ล่ะเฮา
เนาะมันก็เศร้า บ่บ่มื้อนี้กับมื้ออื่นเท่าละเศร้า
เนี่ย
เนาะ
เพิ่มมาก่อน
นั่นบ่
ของก็ได้ตั้งนะเฮ็ดจังได๋ล่ะ
เออก่อนพ่อใหญ่บิวเราตั้งคนนี้ครับเดี๋ยวคุ้มไว้ คือเก่าพี่น้อง จานบิวตั้งกองไว้ คุ้มไว้คือเก่าครับ นี่ครับก่อนซ้อมครับ ฝนตกลิ้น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 จังซี่เนาะเนาะเอาเขากี้กี้เขาเนาะ
แน่เนาะคือเลย
ไปหาใส่เด้อ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับพี่น้องไปหยังครับคือได้ยินเสียงเฮ็ดวีวีบางหันเฮ็ดหยัง เออเฮ็ดลงไป
บกบางเปียก
ฝนตกบ่
ฝนตกบกบางเปียกก็ได้
อืม ครับพี่น้อง ครับ แน่ๆไปทางไว้ทันไปทางหยังวะเนี่ย เพิ่งมักทางนี่คนนี่ เจ้ามักทางมานั่นอาจารย์สัน ค่อยๆทางอย่าทางมันแห้ง
โอ้ยสามโมงแต่ก็ยังมาเข้า
ฝนตกลิ่นๆครับ
ไหนอยู่นะ งับถูกมากัน
ได้อยู่ครับเดี๋ยวมันก็เศร้าดอกไอ้
เอาเด็กๆเอาที่สองที่สามให้นั่งเศร้า
ครับ อ่า
จมอีก
แน่น
ไงขาย
ว่าเมื่อยดอกครับเพื่อ เอฟ ซี เฮ็ดได้หมดมาให้
ต้องจะได้อยู่นะ
ได้ยินข่าวว่างวดมาหันจะเคร่งก็
แปดสิบกว่าครับ อ่ารวมแล้วร้อยรวมแล้วร้อยสามเพลง
รวม
มีเครื่องเป่าอยู่แปดสิบแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดเพลง
กากเล่นวะ เอาใจ เอฟ ซี เลยมางวดนี้โอ้ยดีครับน้องหัวหน้าเพิ่นก็จัดเพลงได้ดีครับ
อยู่สุดใจครับ
สุดใจครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่อาจารย์สันเรามักทางอีดีได้พี่น้องนั่น มักทางอีดีนั่นทางเห็นว่าเรามักเป็นคนมักทาง
มันไม่เศร้ามันไม่เศร้า
ครับ ตั้งแล้วเด้ครับ ทีมงานคนอาจารย์ backstage เนาะบ่แม่นคอนไว้เด้ backstage backstage คน ฝนมาแห้งอยู่แล้วครับพี่น้อง สาดพร้อมมาโอ้ว่าสิเก็บตู้เข้าไปก็คือสิบ่ได้ดอก ครับ เก็บตู้ไปบ่ได้ครับพี่น้องเอามาหมดแล้วเด้ นี่ครับ ล่ม ฝน สาดดีครับ เอาผ้าปกไว้ครับ ตู้แอมถึกฝน เอาผ้าปกไว้ อันตรายพี่น้อง สำคัญ เตรียมมาหมดแล้วครับ นี่ครับโอ้ตกมาแห้งๆแห้งครับ ไปบ่ได้เลยอ่ะ เออถุงอันมีถุงดำบ่อาจารย์สัน อาจารย์สันครับ มีถุงดำบ่ ว้าว หาถุงดำ โอ้ตรงแห้งพี่น้อง เกี่ยงมาแล้ว ไปบ่ได้ครับ ฝนฝนสาดพร้อม โอ้ครับครับครับ โอ้ฝนตกแห้งสวัสดีครับพี่น้องนี่เป็นมือที่สองในการซ้อมนะครับอากาศดีครับ มีเมฆแน่หน่อยเดี๋ยวใส่หน่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งพ่อใหญ่บิวเรากำลัง อันนี้กองกำลังกองแม่หมู่บ้านเขาไปซ้อมข้างในครับ นี่ก็ซ้อมข้างนอก ครับพี่น้องเนาะจะพาไปเบิ้ง โอ้ เอ๊ะได้เมื่อวาน
หอบของ
หอของไม่ใส่
เขาห้อง
ได้ยัง ฝนตกแห้งบ่
ตกแห้งตกแห้ง
แห้งไรบ่
หลายตกแห้งเกินแล้ว
แห้งร้อยแปดสิบหรือร้อยเก้าสิบ
สองร้อย
โอ้ฝนตกแห้งแห้งครับ นี่กำลังตั้งไม้ครับเมื่อวานฝนเนาะ พาฝน อ่ะนี่ครับเอาเอาเนี่ย เอา เอาให้ เอาให้ เออเอาท่านนะเจ้านั่นแต่ก็จะเป็นคนบ่เอาท่าน Double stroke slow มั้งอะ
อาจารย์สารทำงานหน่อยครับ
อืมบริษัท
ทำงานหน่อยครับผม
ครับแดดแดด
ได้เวลาทำงานแล้ว
ร้อน พี่น้อง ไว้กิษณะเราก็ตั้งของเรา เป็นไง นี่ครับตั้งของ เป็นครึมๆ คือสิตกมาอีกนี่นะมื้อแลง ของผู้ใดปิวมาเนาะนี่เนาะ นี่ครับทางออฟฟิศ เขาเพิ่นงามนี่ จนล่มครับพี่น้อง ครับ เตรียมพร้อมครับ ครับ ก็ก็กลัว เต็มที่ให้กับพี่น้อง แดดแดดกับท้องฟ้ากับสีแจ่มๆอยู่ครับแต่มื้อแลงกับบ่แน่คือกันครับพี่น้อง อ่า ครับ มื้อเช้านี่บ่มีฮอดนั่นก้อนเมฆเด้ครับมื้อเช้าตื่นมาแต่เช้า แดดครับ เอาเอาบัดนี้เอาปลามาปล่อยได้บัดนี้พี่น้อง น้ำท่วมน้ำหงเอาปลาเอาลูกพันธุ์ปลามาปล่อย ลูกพันธุ์กบมาปล่อย ฮะ เจ้าเฮ็ดหยังวะอีสัน ก็ก็ก็กว่าอยู่นี่ โอ้มื้อคืนเจ้าไปทั่งหยังมื้อคืน เจ้ามักทั่งมันวะ นั่นวะ ไฟสันมักทั่งมันวะ เราเฮ็ดให้อย่างเดียวนะครับกันฝนกันหยัง กันลมเนาะ ครับฝากเฟซเรานำแหน่จานบิว
เฟซบุ๊กนะครับณรงค์ศักดิ์ไส้สนนะครับ
แม่นครับ
ฝากติดตามมือกลองครับ
ถ้าเอฟซีท่านใดสนใจจะมาไล่ออนไลน์มาเล่าก็ฝากมาทางหัวหัวหน้าก็ได้เด้อครับเด้อ
บู ครับฝากติดตามไปด้วยครับ
ทางทางทางหัวหน้าก็ได้ทางพี่หมีหรือทางศิลปินก็ได้ครับ ทุกท่านครับ
ครับผม
รับรับรองได้ทุกคนครับผมเนาะท่านสนใจซอยเหลือเสียเหล้าใบละหมื่นสองหมื่นก็ว่าไป
หมื่นสองหมื่นก็ว่าไปครับพี่น้อง
เนาะพี่น้องเนาะซอยกันครับ ช่วยกันน้อยดิบ่แม่นเด้ครับผมเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนซ้อมมื้อวานนี่ก็ฝนตก อันนี้ผมก็เลยเฮ็ดคลิปร่วมกันว่ามื้อวานกับมื้อนี้บรรยากาศแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งซื่อๆดอกครับบ่มีหยังครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามด้วยครับขอบคุณที่เขาเบิ่งนะครับช่วยสนับสนุนกันเด้อครับ สวัสดีครับ
ครับ